บ
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับหมอคอมนะครับ
ครับในเบื้องต้นขออนุญาตนะครับอ่ามีการบันทึกการสนทนานะครับในเบื้องต้นขอชื่อนามสกุลของผู้รับบริการครับ
ครับ
Virtual พี ซี
อะอะไรนะฮะ
เบื้องต้นขอชื่อนามสกุลของผู้รับบริการครับ
อ๋อผมชื่อประกรณ์ศิริบุญญาวาสครับ
ครับคุณประกรณ์สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
อ่าพอดีผมเป็นผู้บกพร่องทางการมองเห็นด้วยนะครับพอดีผมติดตามทางช่องหมอคอมอยู่แล้วว่าผมจะสอบถามนิดนึงพอดีว่าผมจะย้ายจากฝั่ง
ครับ
Android ไปทาง iOS นะครับ
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยผมจะติดปัญหาตรงนี้ครับหมอคอมว่าปกติอ่ะผมใช้ฝั่ง Android อ่ะนะฮะผมใช้แป้นพิมพ์ของ
ครับ
Google หรือ Gboard เนี่ยนะครับหมอคอม
อ่า
และแล้ววันนั้นพอดีผมไปยืมเครื่องน้องเขามาคือน้องเขาเป็นคนสายตาปกติอะครับแต่เขามีเครื่องเหลืออยู่เครื่องนึงเป็น iPhone ห้า
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมยืมของเขามาเล่นแล้วก็ทีนี้ผม
โอ้โห สิบปีนะครับ
ไม่
สิบสิบปีแล้วครับ
อะไรนะฮะ
iPhone ห้า
เออใช่ใช่ใช่พอดีเขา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 มีเครื่องเหลืออยู่เครื่องนึงแล้วก็ทีนี้ผมไปเอามาเล่นแล้วพอดีว่าไอคีย์บอร์ดเป็นพิมพ์เขาอะครับมันมัน
ครับ
มันไม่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 ใช่เหมือนของคีย์บอร์ดแล้วผมสอบถามเขาว่าเคยโหลดแป้นพิมพ์อื่นเข้ามาหรือเปล่าเขาว่าเขาก็ไม่เคยใช้นะเขาใช้ไอไอไอโอเอส
อ่า ตัวตัว iOS นะครับแนะนำว่าใช้คีย์บอร์ดของทาง Apple โดยตรงดีที่สุดครับผมและ
อ๋อ
อ่าเราอยากที่จะเป็นแบบ แตะแล้วยกขึ้นพิมพ์เลยหรือจะแตะที่กอไก่แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งอ่า
ครับ
Apple สาม
อืม
อ่า iOS สามารถเลือกตั้งได้โดยที่ตอนเนี้ยเราอยู่ที่คีย์บอร์ดใช่ไหมครับผมอย่างเช่นเราแตะไปที่กอไก่แล้ว
ครับ
ยกขึ้นปุ๊บกอไก่มันพิมพ์เลยอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราไม่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบให้หมุนโรเตอร์
อ๋อ ครับ
ให้หมุนโรเตอร์ครับหมุนโรเตอร์คือใช้นิ้วโดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เหมือนเราหมุน volume ของอ่าเครื่องเสียงครับผม
อ่าอ่าอ่า ครับผมครับผม
หมุนหมุนซ้ายหรือหมุนขวาจนเจอคำว่าโหมดการป้อน
อ๋อ
อ่าเขาจะบอกตัวคำตัวอักษรความเร็วการพูดหมุนจนเจอคำว่าโหมดการป้อน
ครับ
พอเจอโหมดการป้อนแล้ว
ครับผม
ถ้าอยากได้แบบหนึ่งนิ้วแตะเจอตัวอักษรรูปเจอตัวอักษรแล้วยกขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าโหมดแบบสัมผัสครับผมอ่าแต่ถ้าต้องการแบบโหมดที่เจอกอไก่แตะไป
อ๋อครับ
ยกขึ้นไม่พิมพ์ต้องจะพิมพ์ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเขาเรียกว่าการป้อนแบบมาตรฐานครับผม
ก็เพราะ อ๋อ อ๋อฟอร์มแบบมาตรฐานนะครับ
วิธี อ่า วิธีการเปลี่ยนก็คือเวลาเราหมุนโรเตอร์ไปอยู่ที่คำว่าโหมดการป้อนแล้วใช่ไหมครับผม
ครับครับ
ให้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือหนึ่งนิ้วปัดลงเขาจะเปลี่ยนโหมดให้เราครับเราก็ฟังโหมดว่าโหมดสัมผัสหรือว่าโหมดมาตรฐานครับผม
มาตรฐานอ๋อครับแล้วก็ผมรบกวนอีกนิดนึงครับหมอครับอ่าพอดีว่าถ้าเป็นอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้แป้นพิมพ์ของของของทาง iOS นะครับเขายังเป็นกคอย่างนี้ไหมครับ เขาไม่ได้บอกกอไก่หรืออะไรใช่ไหมครับหรือตั้งได้เหมือนกันตรงนี้
คือ อ่า ก็ คือมันก็คล้ายๆกับในในในส่วนของ Android ครับตั้งได้แต่เราไม่ค่อยแนะนำให้ตั้งเพราะตั้งไปแล้วมันจะไปทำให้การอ่านเนี่ยบางอย่างเพี้ยนแต่บางคนก็ตั้งครับผมสามารถตั้งได้
อ๋อพอดีว่า ผมอะครับพอดีว่าผมถนัดกับทางนี้เวลาเราลากไปขอไข่คอควายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเป็นกอกะกอเฉยๆคอเฉยๆเนี่ยบางทีเรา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 ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นตัว
ครับ ครับ อืม
รอเรือหรือรอลิงอะไรด้วยอะครับบางที
ครับ อันนี้อันนี้ผมแจ้งเลยครับผมจริงๆเรามีการทำสื่อตัวเนี้ยว่าวิธีการทำอย่างไร ถ้าเป็น iPhone ห้า เนี่ยจะทำค่อนข้างยากนิดนึง ยากกว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ
อ๋อ
แล้วก็โอกาสที่จะไปทำให้การอ่านอย่างเช่นคำว่าอ่างน้ำอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น
อ๋อ ครับ
อ่างองูอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อก็คือว่าอ่าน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 ไม่ครบคำใช่ไหมครับเป็นออ่างสระอาแล้วก็ออางองูอะไรอางอใช่ไหมครับ
เพราะ อ่า อย่าง อ่า อ่าแล้วก็งองูอย่างเงี้ยเป็นต้นคือมันอาจจะทำให้การอ่านบางคำเพี้ยนไปแต่บางคนก็บอกเราไม่สนใจไม่เป็นไรก็มีเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ก็
แล้วถ้าตอนตอนตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเริ่มพอดีผมยืมเข้ามาใช้ก่อนนะฮะแล้วพอดีว่าผมว่าผมจะเปลี่ยนแล้วผมจะดูไว้ตัวน่าจะเป็นตัว
ครับ
สิบ อาร์ หรือ สิบเอ็ด ไว้แล้วถ้าเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ๆอย่างเงี้ย พอจะแก้ไขได้ไหมครับหมอคอมตอนนี้
ก็ไปที่ในส่วนของตัว voice over แล้วก็ไปที่เสียงพูดนะครับมันจะมีหัวข้อการอ่านออกเสียงให้เราไปเพิ่มแต่ละตัวเลยอย่างเช่นตัวกอ อ่ามันจะมีช่องหนึ่งให้พิมพ์เลยครับว่าคำเดิมเป็นกอแล้วอยากให้มันอ่านเป็นอะไรแล้วก็อีกอีกช่องหนึ่งก็ไปพิมพ์กอไม่มาลายกอไก่ไม่เอกอย่างเงี้ยเป็นกอไก่อย่างเงี้ยพอเราเจอตัวกอเฉยๆมันก็จะอ่านกอไก่แต่ว่าต้องไปนั่งทำทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวอักษรเลยนะครับ
ครับ อือฮึ อ๋อ อ๋อ ทั้งหมดเลย โอ้โห
ครับ
<laughs> ก็ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งดีกว่าเนาะครับหมอคอมน่าจะง่ายกว่าเนาะถ้าว่า
อืมอันนี้ผมผมบอกบอกบอกว่ามันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเพราะว่าเอ่อก็มีคนที่เคยมาให้ผมนั่งทำให้ก็มีแต่ว่านั่นสมัยก่อนก็คือมีอาจจะช่วยสมาชิกกันบ้างเนื่องจากยังไม่ใช่โควิด
อ๋อ
สิบเก้า นะครับผม
ครับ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 ใช่ใช่
แต่พอโควิด สิบเก้า เราก็เลยอาจจะต้องมี social distancing เว้นระยะห่างก็เลยไม่ได้เปิดบริการมีนัดกับหมอครับผม
อ๋อครับครับไม่พอดีผมก็ติดเดี๋ยวติดตามทางช่องช่องของหมอคอมอยู่แล้วทาง YouTube อะนะครับแต่ว่าแล้วแล้วเหมือนท่าทางสัมผัสนี่เขาล็อกเลยใช่ไหมครับที่ต้องใช้สามนิ้วปัดซ้ายปัดขวา
ครับ
คือท่าทางมันจะคนละรูปแบบกับทางฝั่ง Android เลยนะครับหมอคอม
อืมไม่ครับถ้าปัจจุบันเป็น iOS ใหม่ๆเราเอ่อเราสามารถอ่าแก้ไขดัดแปลงได้หลายๆรูปแบบเลยครับผมอยากจะเปลี่ยนตัวนี้ไปเป็นตัวนู้นตัวนู้นมาเป็นตัวนี้แก้ไขได้
อ๋อ อ๋อ
อิสระมากยิ่งขึ้นคล้ายๆกับตัวของ Android เลยครับปัจจุบันต้องบอกว่าทั้งสองระบบมีการอ่าให้แก้ไขดัดแปลงหลายๆอย่างเพิ่มเติมได้เยอะครับผม
อ๋อที่ว่า อม อ๋อครับครับถ้าถ้าเหมือนฝั่ง Android เขาจะแก้ไขท่าทางสัมผัสได้อะนะฮะที่ว่าเขาให้เลื่อนปัด
ตัว iOS ก็ทำได้มาพักใหญ่แล้วครับผม
มุมมุม อ๋อ
แต่เรา เราก็จะไม่ค่อยแนะนำกันเพราะว่าถ้าไป มีการแก้ไขดัดแปลงเปลี่ยนแปลงอะครับโอ้แล้วอาจจะทำให้เอ่อเหมือนกับบน
ครับ
Android เนี้ยอืม
นะฮะ
เวลาที่เครื่องเนี่ยที่เขาแก้ไขปัดซ้ายปัดขวาเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับผม อ่ะ
ครับ
แล้วมาให้กับอ่าอันนี้ขออนุญาตทราบชื่ออีกทีได้ไหมครับคุณอะไรนะครับ
คุณประกรณ์ครับ
คุณ คุณประกรณ์นะครับ
ประกรณ์ประกรณ์ครับครับ
อ่า อยู่ๆคุณประกรณ์เนี่ยใช้แบบนี้จนคล่องแล้ว แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็เป็นแบบของเขาเองอ่ะคุณประกรณ์ช่วยแก้ไขเครื่องให้ผมหน่อยมาถึงคุณประกรณ์ก็จับมือถือขึ้นมาแล้วคุณประกรณ์ก็ปัดซ้ายปัดขวาแต่พอปัดซ้ายปัดขวามันเป็นอย่างอื่นไปหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเกิดปัญหาดังนั้น
อ๋อความ
ผมจะค่อนข้างแนะนำเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่ว่าใช้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันยกเว้นอะไรก็ตามที่
อืม
ที่อย่างเช่นหนึ่งนิ้วปัดซ้ายหนึ่งนิ้วปัดขวาหนึ่งนิ้วข้อสองครั้งเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนแปลงหรือหรืออย่าไป เขาเรียกว่าแก้ไขให้มันแตกต่างจากเพื่อนเพราะไม่งั้นเวลาที่คุณเกิดปัญหาแล้วเพื่อนช่วยไม่ได้ครับ
อ่าใช่ความเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับความที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับเนาะ
ใช่ ครับ
อ๋อโอเคได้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 นั้นขอบขอบคุณมากครับสำหรับความรู้ยังไงเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีหนึ่ง
ได้ครับผม
เพราะว่า ตอนตอนตอนแรกที่ผมยังยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อ iOS ก็เพราะเป็นเหตุผลนี้ครับเพราะว่าบางทีเรากลัวว่า เออเราซื้อมาแล้วเราจะไม่ถนัดหรือเราจะไม่คล่องอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่การเรียนรู้ทั้งหมดครับทั้งทั้งสองระบบปฏิบัติการเขาก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็วิธีการใช้งานที่เหมือนและแตกต่างกันแต่โดยทั่วไปก็เหมือนกันใน
ครับ ใช่
ท่าทางพื้นฐานและการใช้งานทั่วๆไปครับผม
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้ฝั่ง Android ที่ว่าผมเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งอะครับบอกครับตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าเจอกันหมดไหมนะตั้งแต่อัปเดตมา
ครับ
พอดีว่าเจอบทความยาวๆอ่ะนะฮะแล้วบางทีเขาเขาแตะไปก็ cursor ไปครอบครึบ นานมากกว่าจะมา
อันนี้ในไลน์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่จะเป็นแบบข้อมูลหรือบทความอะไรยาวๆจะนานมากครับ
อ่า อ่าใช่ครับในในไลน์นี่ก็ได้ยินเพื่อนๆหลายๆคนพูดเหมือนกันแต่ว่าบางคนก็บอกว่าชอบเป็นกับซัมซุง อันนี้เครื่องของเครื่องของคุณยี่ห้ออะไรอะครับผม
อ๋อ ของผมใช้เป็น ASUS อยู่ฮะ
อ่า ASUS ตัวนี้อัปเดตมาเป็น Android เวอร์ชันอะไรครับตัวนี้
เก้าครับได้แค่เก้าตอนนี้
อืมอืมโอ้ ถ้าอย่างนั้นมันมันตรงตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็นจะเป็น Facebook อะครับ
ครับ
เขาแอปเขาใหญ่โตมโหฬารขึ้นทุกวันกินทรัพยากรขึ้นทุกวัน
อืม
สเปคของเครื่องอะครับขนาดสเปคเครื่องปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยต้องต้องมาสเปค หนึ่งหมื่นบวกลบกันนะครับบางคนหนึ่งหมื่นบวกลบยังเกิดอาการหน่วงเลย Facebook กับ ไลน์ ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าพอดีว่าผมผมผมมีตัวหนึ่งตัวซัมซุงตัวเก่าแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เครื่องมือการอ่านออกเสียงข้อความของ Google เนี่ยนะฮะหมอคอมแต่ว่าผมไปใช้เป็นตัวของเครื่องอ่านเครื่องเครื่องเครื่องมือการอ่านออกเสียงของซัมซุงกับอ่านหมอคอม
ครับ ครับ ครับอันนั้น
เออผมก็เรียกว่าแต่แต่แต่ว่าเสียงเขาไม่ค่อยเพราะแค่นั้นเองผมว่าความรู้สึกผมนะครับ
อันนั้นก็อันนั้นก็มีคนยืนยันมาแล้วครับว่าถ้าไปใช้เสียงนั้นอ่ะอ่านแล้วลื่นครับผมแต่ปัญหาอย่างเดียวเลยคือ
อ่า
ไม่ค่อยชอบเสียงนั้นกัน
ใช่ใช่ใช่เสียงก็ไม่เพอ เสียงก็ไม่เพอด้วยนะครับหมอคอม
ครับเขาโมเขา monotone ครับผม
ได้ เออใช่แต่ว่าพอแล้วเจอบางจุดอย่างเช่นว่าพอไปใช้อ่าแป้นพิมพ์ของ Google นะครับเขากลับกันก็ไม่อ่านนะครับหมอคอมผมก็เจอเหมือนกัน
ครับ
พอไปแต่ตรงแป้นพิมพ์เขาไม่อ่านเหมือนกัน
ก็เนี่ยแหละครับผมถึงบอกว่าแต่ละระบบปฏิบัติการก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยดังนั้นเมื่อเราซื้อเครื่องหนึ่งมาคีย์บอร์ดของ
ผมก็
Android อย่างเงี้ยก็ต้องเลือกใช้ตัวที่เราชอบหรือไม่ก็เสียงก็ต้องเลือกใช้เสียงที่หนึ่งเราชอบและสองไม่หน่วงแล้วก็พอใจกับการใช้งานดังนั้น อ่าระบบหนึ่งเป็นระบบปิดที่อาจจะอ่ามีการ modify อะไรยากนิดนึงอ่าอีกระบบหนึ่ง
อืม
modify ได้เยอะแต่ต้อง modify ให้เป็น
อ๋อครับครับได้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 ยังไงเดี๋ยวผมได้ความรู้มากขอบพระคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ครับผม ครับผมยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับพี่พี่พี่หมอคอม
ครับขออนุญาตนะครับวันนี้มีการบันทึกการสนทนานะครับน้องเสน่ห์วันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
พอดีแอป Lazada พี่มันทำงานเบื้องหลังมากมากเลยมันใช้แบตเตอรี่มากแล้ว ทีนี้ว่ามันมันสั่งให้หยุดพักการใช้งานนะพี่
เอ๊ะ
ถ้าเกิดว่า
ครับครับ
เราตกลงไปแล้วเนี่ยมันจะหยุดการอัปเดตไหมครับถ้าเกิดมีเวอร์ชันใหม่เกิดขึ้น
อืมถ้าเรื่องของการอัปเดตไม่น่าเกี่ยวข้องครับผมผมเพราะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยอืมถึงแม้เราจะเปิดการอัปเดตอัตโนมัตินะครับบางครั้งถ้าไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi เขาก็จะไม่อัพ หรือบางทีเชื่อมแล้วเราเราลองเข้าไปที่แอป Play Store ลองเข้าไปที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อบัญชีเราอย่างเงี้ยแล้วปัดไปที่แอปและเกมของฉันเขาก็ยังยังมีบอกเลยทั้งๆที่เราต่อ
ครับ
Wi-Fi ว่ามีการอัปเดตรอดำเนินการอยู่สิบห้ารายการอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่า
คือ อืม
อืมในในเนี้ยมัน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 สั่งว่าแอปพลิเคชันนี้ถูกปิดการใช้งานไปแล้วอะไรเงี้ยพี่
ถ้า ถูกปิดเลยเหรอ หืม
ใช่ครับมันขึ้นอย่างนี้จริงเดี๋ยวผมให้ดูไหมพี่
อ่าอ่าอ่าไหนลองลองเข้าแอป Lazada เลยได้ไหมลองเข้าแอปเลยลองเข้าแอปเลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เข้าแอปอะใช้งานได้แต่ว่าเข้าไปดูในในในเบื้องหลังการการไอเนี่ยแบตเตอรี่อะมันบอกว่าถูกปิดการใช้งาน
อ๋อถ้าเบื้องหลังเบื้องหลังไม่ต้องไปกังวลครับผมเพราะว่ามันมันก็จะดีอย่างตรงที่เขาก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแอบดูเราว่าเราไปเล่นนู่นเล่นนี่แล้วก็มานำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อแต่ว่าการอัปเดตอะไรนี้ปกติหมดใช่ไหมครับพี่
อ่าครับผมไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับเราก็ถ้าคิดว่าเอ๊ะกลัวมันไม่อัปเดตอัตโนมัติเราก็สักอาทิตย์หนึ่งเราก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของเราไปที่แอปพลิเคชันของฉันกดอัปเดตทั้งหมดไปเลยครับผม
อ๋อครับผมครับผม
เพราะว่าบางครั้งอ่ะบางตัวถ้ามันกินแบตเยอะเราก็อาจจะต้องหยุดเหมือนเหมือนของพี่อะครับพี่พี่ก็จะอ่าแอปแอปหลายๆตัวพี่พี่ไม่ให้ทำงานเบื้องหลังเลยครับผมให้ทำงานขณะขณะใช้แอปเท่านั้นครับผม
อ๋อเลือกเป็นแบบนั้นไปเลยใช่ไหมพี่
อ่าให้เลือกขณะใช้แอปนะครับอย่าไปให้ทำงานตลอดครับผม ทุกครั้งต่อไปเลยถ้าเขามีถามครับอนุญาตให้เข้าถึงนู่นนี่นั่นก็คือให้เลือกไปที่คำว่าอนุญาตเฉพาะในการใช้แอปครับผม
อ๋อ อ๋อแต่ก็จะไม่มีผลอะไรอัปเดตอะไรก็อัปเดตปกติ
ถูกต้องครับไม่มีผลครับผม สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับ
ครับผมคุณนรินทร์ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ่าเรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตวันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
สอบถามเออ ไอ ในโทรศัพท์ผมมันทำไมมัน ตำแหน่งมันไปอยู่ที่ เทศบาลเมืองปากช่องครับไม่ทราบว่าจะไปแก้ไขตรงไหนครับ
คุณนรินทร์ปกติอยู่ที่ไหนครับพอบอกออกอากาศได้ไหมครับ
ได้ครับอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับ
โอ้มันคนละที่กันเลยนะ
ใช่มันคนละภาคด้วย
อ่า อย่างนั้นแสดงว่าบริการระบุตำแหน่งที่ตั้งอ่ะอาจจะปิดอยู่อะครับลองดูที่ต้องต้องไปไล่เดี๋ยวนะ
พิแสดงบัญชีกล้องถ่ายรูป ไลน์มีการการตั้งค่า
ต้องไปดูในการตั้งค่า
การตั้งค้นหาอุปกรณ์ที่เชื่อมแอปและการแบตเตอรี่
อ่า
การแสดงผลรูปเสียงและการพื้นที่เก็บข้อมูลความเป็นส่วนตัวสิทธิกิจกรรมในบัญชีข้อมูลส่วนตัว
อ่า เนี่ยมันต้องไปดูเนี่ยอ่าความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะ
ตำแหน่งเปิดอยู่ลบแอปความตำแหน่งเปิดอยู่ลบแอปแอปมีเข้า
อ่ะนี่ตำแหน่งของผมเนี่ยมีมีมีเมนูชื่อว่าตำแหน่งอยู่ด้วยแล้วบอกเปิดอยู่ของผมถ้าคุณนรินทร์ลองเข้าไปในซัมซุงได้ไหมเพราะผมไม่มีซัมซุงอยู่ในมือว่าพอเข้าไปในการตั้งค่ามีหัวข้อไหนที่เกี่ยวบอกเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับบริการตำแหน่งไหม
ครับ มีครับ
แล้วพอเข้าไปในเนี้ยอย่างเช่นผมเข้าไปตรงหัวข้อนี้
ตำแหน่งเปิดอยู่
ตำแหน่งปุ๊บ
นำทางขึ้นตำแหน่งค้นหาการตั้งค่าความช่วยเหลือและใช้ตำแหน่งเปิดสวิตช์
เนี่ยใช้ตำแหน่งของผมเนี่ยเปิดสวิตช์ ก็คือเปิดเปิดทุกแอปให้ใช้ได้
อ๋อ
แต่คุณของของคุณนรินทร์ลองเข้าไปดูว่ามันปิดไว้หรือเปล่า
อ๋อ ครับครับ
กับสองเรียก Google Assistant ถามดูว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนถ้ามันบอกไม่ตรงเนี่ยโอกาสสูงที่เราไปปิดตรงนี้ไว้ครับผม
อ๋อครับ ไอเข้าไปในดูในไอ
ทำงานอยู่เรื่อยๆแสดงบัญชี
แอปของไอสภาพอากาศอะมันบอกว่าระบุตำแหน่งผิดแต่ไม่ไม่รู้ไม่ทราบว่าผมจะไปมันไปแก้ไขตรงไหนมันมีอยู่ข้อมันมีอยู่
อืม
ข้อหนึ่งบอกว่าระบุตำแหน่งผิด
อืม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 ก็อาจจะเกิดขึ้นจากอันเนี้ยบริการระบุตำแหน่งที่ตั้งอะครับมันตำแหน่งอะปิดไว้อยู่ลองเข้าไปดูที่การตั้งค่าลองดูหัวข้อตำแหน่งว่าตำบริการตำแหน่งรวมเนี่ยมันปิดไว้หรือเปล่าครับผม
อ๋อ
เพราะโดยส่วนใหญ่มันจะไปปิดรวมครับผม
ครับครับ ครับ
อ่าลองดูนะครับ
เจอละ
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับน้องเอ่อเดี๋ยวอภิเชษฐ์นะวันนี้มีการบันทึกการสนทนาครับวันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
เอ่อทำไมผมลงตาที่ไปแล้วทำไมรถเซเว่นมันเงียบลงอะครับ
อ่าเป็นไปได้สองแบบครับอย่างที่หนึ่งคือ ยู เอ ซี ตั้งเป็นศูนย์หรือยังครับ
ตั้งแล้วครับ
หนึ่ง ยู เอ ซี เป็นศูนย์แล้วสองกดเช็คเวลาครับ insert เอฟ สิบสอง หน่อยนึงว่าตอนเนี้ยเวลาตรงไหมอย่างเช่นตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา
สี่คนสี่เก้าแอม
สิบโมงสิบเก้านาทีตรงไหม สิบ
มันไม่มีมันไม่มีเสียงอะไรเลยครับ
สิบเก้า
ตอนนี้เงียบไปเลยครับ
อ๋อถ้าเงียบไปเลยก็ insert control S คืนมา insert control S ปุ๊บกดลูกศรขึ้นขึ้นขึ้น หา คือ insert control S นะครับแล้วมันเงียบไม่เป็นไรกดลูกศรขึ้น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 แล้วก็ enter ครับผม ให้เสียง eSpeak หรือ eloquent กลับมาก่อน
ยังไม่มีครับ
อืมแสดงว่าเรากดไม่ตรงนะครับลองเช็คดีๆครับยังไงก็ขึ้นครับถ้าเงียบยังไงก็ขึ้น insert control S ให้ synthesizer dialog ขึ้นมาแล้วกดลูกศรขึ้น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 แล้ว enter ครับ
กดตรงครับ Insert Control S
ครับ เพราะถ้าเราไปเราไป
ไม่มี
อืม
ฮัลโหลครับ
ครับ เอ็น วี ดี เอ หรือจอเหรอครับ
เอ็น วี ดี เอ ครับ
ก็ลอง restart เอ็น วี ดี เอ ใหม่ครับ Control Alternate N มันมีตึ้งตึงตึงตึ้งไหม
ไม่ครับเงียบไปเลยครับ มันบอกว่าเรากรุณารอสักครู่แล้วโปรแกรมทุกอย่างก็เงียบไปเลยครับ
อ๋อ โอ้ถ้าอย่างนั้น
พอลงการแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเป็นที่ Windows เราแล้วครับ
มาแล้วครับ
อ๋อนั่นนะครับ
มาแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เกี่ยวกับตาทิพย์แล้วครับ มันเกี่ยวกับ sound card มันดับไปครับ ตอนนี้พี่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเรานะครับ
ผมใส่หูฟังครับมันมันได้แล้วครับ
อ่าโอเค เรียบร้อยนะ ครับผมทีหลังเวลาถ้าเกิดอาการพวกนี้ให้ลองกด Control Alternate N นะครับสำสำหรับ เอ็น วี ดี เอ นะครับ แต่สำหรับโปรแกรมจอให้กดอ่า Insert Windows เอฟ สี่ ครับผมอ่ะมี สองวิธีการนะครับ
ครับ
ลองดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับได้ยิน
ครับผม อันนี้ในเบื้องต้นขอชื่อนามสกุลของผู้รับบริการครับ
อดิศักดิ์โคตรเนนครับ
ครับ วันนี้เรามีการบันทึกการสนทนานะครับ ขออนุญาตนะครับ สอบถามเกี่ยวเรื่องอะไรดีครับ คุณอดิศักดิ์ครับ
ครับคืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์ Android ที่เป็นที่หลายๆคนเป็นกันนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ Google
อ๋อ ครับผม วันนี้รู้ อ่ะครับ เชิญเลยครับผม ที่เมื่อวานเป็นที่อ่าอะไรนะ ปิดแอปอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
คือเพื่อนผมเป็นแต่ว่าเนื่องจากของผมของผมไม่เป็นเมื่อวานนี้
ครับ
ผมก็เลยอ่าลองลองลองสันนิษฐานดูว่าที่เครื่องผมไม่เป็นเพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตแอปพลิเคชันหรือว่าไม่ได้อัปเดตในส่วนของ Google หรือเปล่าแต่ว่า
ถูกต้องถูกต้องเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อันนี้
แล้วคราวนี้การแก้ปัญหาของเพื่อนผมก็คือลบลบในส่วนของ Google ออกแล้วก็ลงใหม่อ่าโหลดลงใหม่มันก็หายนะครับรู้สึกว่าหายเขาบอกว่าเพราะมันเป็นหลายคนเลย
ครับ คือ ใช่ครับ คือมีด้วยกันอยู่ตอนนี้เท่าที่เว็บต่างๆแนะนำคือวิธีการที่หนึ่งคือเอ่อกรณีจะกรณีแบบเนี้ยเครื่องรุ่นที่ยังถอนการติดตั้งการอัปเดตได้อะครับผม
ครับผม
ก็ก็เข้าไปที่แอปตัวนั้นไปที่หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองครั้งไว้ที่ตัวแอปนั้น แล้วก็ไปเลือกที่ข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ไปที่ถอนการติดตั้งการอัปเดตแต่ Android เวอร์ชันใหม่ๆจะไม่มีตรงนี้แล้วครับผม
อ๋อครับ
อย่างที่สองคือถ้าแอปนั้นมันชอบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็ไปกดปิดการใช้งานเพื่อหยุดไปก่อนอ่าและอย่างที่สาม
อ๋อบังคับ
อ่าบังคับหยุดการใช้งานก่อน เพราะว่าบางเครื่องเนี่ยมันขึ้นจนเราเล่นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับผม
ใช่ครับเห็นเห็นของเพื่อนเด้งอยู่เพราะว่าผมเล่นทอกับเพื่อนบางทีเพื่อนเพื่อนใช้โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็เด้งอยู่นั่นแหละเด้ง
ครับ ครับ
เด้งจนแบบโอ้โห
และอย่างที่สามก็คือหลายคนจะทำกันก็คือลองเข้า Play Store แล้วก็ลองไปไปที่แอปและเกมของฉัน แล้วไปกดอัปเดตทั้งหมดดูอะครับผม
อ๋อครับ
อ่า แล้วก็บางคนก็บอกว่าแค่ปิดเปิดเครื่องใหม่ก็หายก็มีครับ
อืมมันก็ต้องมันต้องแล้วแต่เครื่องใช่ไหมครับแล้วแต่รุ่นด้วยครับ
อ่าอย่างน้องท่านหนึ่งที่เมื่อวานโทรมาที่ผมโทรมาหาผม
แล้วแต่
แล้วผมเอง เอ๊ะ ของผมเป็นหรือเปล่า ผมก็ลองหยิบขึ้นมาตอนสนทนาเขา อ้าว ของเราก็เป็นเหมือนกับเขาด้วย
ของพี่หมอคอม
ก็บอก เป็นครับผม ฮัลโหลครับยังอยู่
เป็น
อ่า คุณ
ได้ยินไหมครับ
อ่า ได้ยินแล้วครับ ของผมก็เป็นกับเขาด้วยครับผม
ของพี่หมอคอมเป็นรุ่นไหนนะครับโทรศัพท์ที่
เป็นของ Google เลยครับ Google Pixel สาม เอ ครับผม
โอ้โอเคครับ
ก็เป็นด้วย แต่ว่า อ่า วันนี้น้องที่เมื่อวานเขาโทรมาที่พี่แนะนำไปก็คือลอง ลองไปอัปเดตหรือลองรีสตาร์ทดู เขาบอกของเขาเป็นตอนที่โทรมา สิบโมงกว่า สิบเอ็ดโมง สิบ สิบ สิบโมงกว่าที่โทรมาเป็น แต่พอทำตามที่แนะนำของเขาหายเร็วมากเลย สิบเอ็ดโมงครึ่งก็หายแล้วเลย เขาบอก
ครับ
ของเขาบอกก็ ก็ไปรีสตาร์ทใหม่หายเฉยเลยของเขา
อ๋อครับแต่ของ
แต่อาจจะเชื่อมต่อ Wi-Fi อะครับ ทำให้อาจจะมีการอัปเดตจาก Google อย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ ของผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ส่วนใหญ่จะใช้เน็ตโทรศัพท์มันก็เลยไม่ได้อัปเดตอัตโนมัติมันก็
อ๋อ
เป็นกับเขาเลย
ก็เลยรอดไป
แต่ดีแล้ว
ของพี่ของ
รอด
ของพี่เองก็อย่างที่มีการเขียนไว้อะครับ บางทีเรามีภารกิจงานอื่นก็เลยลืมไป เมื่อเช้าลองเปิดขึ้นมา เอ๊ะ ของเราก็ยังเป็นอีก อ่า ก็เลยลอง
อืมครับ
ลองเข้าไปที่ Play Store เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมี Google ให้อัปเดต แต่ก็ทิ้งเครื่องไว้อีกสักครึ่งชั่วโมง อยู่ๆเราพูด โอเค Google มันตึ้งขึ้นมาเอง อ้าว หาย ไอ้ หายแล้วเหรอเนี่ย
อืม
อืม คือ คือก็ ก็ยังงงอยู่ แต่ว่าพี่ก็ไปกดอัปเดตแอปทั้งหมดเหมือนกันครับผม ก็อาจจะเป็นว่าทาง Google อาจจะ อ่า มีการแก้ แก้บั๊กตรงเนี้ย แต่ว่าปกติไม่ค่อยเคยเจอว่า อ่า แอปหลักของ Google จะเกิดปัญหาเนอะ
แล้วตัวแอปหลักของ Google คือที่ปัญหาที่เกิดคือมันเกี่ยวกับ TalkBack หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ Google โดยตรงอะครับ
เกี่ยวกับ Google โดยตรงครับ
ว่า
เพราะว่าปัญหานี้คนตาดีก็เป็นด้วยครับผม คน คนทั่วๆไปที่ ที่ไม่ได้ใช้งาน Talkback อะครับ ก็ ก็เป็นด้วยเหมือนกันครับผม
ทุกคน
เป็นทุกคนครับ
โอเคครับ
เป็น เป็นที่แอป Google โดยตรงเลยครับ Google Google แอล แอล ซี นี่เลยครับผม
ครับผม
ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า นานๆทีจะ จะเจอแบบนี้ แต่เจอแล้ว Google ก็ ก็ อืม จะว่าแก้เร็วก็ไม่เร็ว จะแก้ช้าก็ไม่ช้านะ
ก็ก็ถือว่าแก้แก้แก้ได้ค่อนข้างค่อนข้างแบบว่าไม่ได้ช้าเกินไปอะครับก็กลาง
อืม เพราะว่านอกจาก Google มันพัง มันพา Google Assistant พังไปด้วยเลยครับเมื่อวานนี้
ๆอืมครับ
ครับผม
ผมก็ยังว่าเมื่อวานก็กันแปลกๆเหมือนกันผมลองใช้
อืม เขาอาจจะมีการเพิ่มฟีเจอร์อะไรลงไปแล้วมันดันเอ่อมันมีปัญหากับการใช้งานขึ้นมาครับผม
ครับผม
ก็คงต้องแบบมาลุ้นกันต่อไปว่าถ้าเราเปิดอัปเดตอัตโนมัติไว้แล้ว มันจะเกิดปัญหาอะไรไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ผมยังไม่กล้ากดอ่ายังไม่กล้าเปิดแบบเชื่อม Wi-Fi ให้มันอัปเดตแอปเลยตอนนี้เดี๋ยวผมต้องรอรอให้มันนิ่งก่อนครับ
ครับ
เปิดไป ครับเป็นการแก้ปัญหาไปก่อนว่าเดี๋ยวค่อยอัปเดตก็ได้
อืมก็เป็นอีกอีกทางหนึ่งที่พี่เพิ่งสอนไปทำสื่อการสอนไปเมื่อวันก่อนก็คือเราสามารถเลือกเปิดปิดการอัปเดตอัตโนมัติผ่าน Wi-Fi กับแอปบางตัวได้ด้วยครับผม
อ๋อครับ
อ่ามีการทำสื่อไปนะครับ